รอย
ค่ะ
มันจะมีรอยผ่าตัดให้เห็น งั้นคนไข้ก็ต้องคอยเอาผมมาปิดตลอดเวลาใช
อืม อาไว้ผม่ ม้า ผมไรผมปิดตลอดค่ะ
ใช่เพื่อปิดตลอดแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีการใช้ เอ่อ เครื่องมือเทคโนโลยีเข้ามาคือคลื่นเสียง ทำให้คนไข้เนี่ยไม่ต้องผ่าตัดดึงหน้า
อืม ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะทำได้ดีคือต้องไม่ ไม่คล้อยมาก
อืม
นั่นที่ดีคือต้องทำตอนอายุไม่เยอะมาก
อืม
อย่างเช่นประมาณสัก เอ่อ ปลายๆ สามสิบ หรือ สี่สิบ ต้นๆ หรือว่าไปเรื่อยๆจนถึง ห้าสิบ กว่า
ค่ะ
เริ่มทำก่อนที่มันจะคล้อยมากเกินไป ก่อนที่มันจะเอาไม่อยู่
อ้อ
เพราะว่าไอ้คลื่นเสียงตัวนี้มันสามารถที่จะใช้ในการยกกระชับหน้า แล้วก็ตัวคลื่นเนี่ยสามารถจะส่งผ่านลงไปถึงในชั้นของกล้ามเนื้อใต้ผิวหนัง เพื่อจะทำให้ชั้นกล้ามเนื้อที่มันหย่อนคล้อยเนี่ยมันหด
ค่ะ
พอมันหดปุ๊บมันก็จะ
อืม ยกขึ้น
ดึงยกขึ้นใช่
อืม
แล้วมันยังช่วยลดพวกไขมันส่วนเกินของหน้าที่มัน
ค่ะ
อยู่ผิดที่ แล้วก็จะทำให้หน้าเนี่ยกระชับขึ้นแล้วยกขึ้นได้อืม
อ้อ ค่ะอืม สุดท้ายค่ะ อันดับที่ ห้า ของเทรนด์สวย สองศูนย์หนึ่งสาม คืออะไรคะคุณหมอ?
เทรนที่ เอ่อ เทรนที่สมมติว่าสำคัญมากๆ แต่ว่าอาจจะมีการพูดถึงน้อยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คนให้ความสำคัญคุณภาพของเซลล์ผิวเยอะขึ้นกว่าเดิม
อืม
เพราะว่าไอ้การที่เราทำภายนอกทั้งหลาย ไม่ว่าเป็นการฉีดทั้งหลายหรือเป็นการใช้เทคโนโลยีทั้งหลายเนี่ยจริงๆแล้วมันคือการทำลายเซลล์ผิว
ค่ะ
เพื่อจะหวังว่าให้มีการสร้างเซลล์ผิวอันใหม่ขึ้นมา
อื
เพื่อให้เซลล์ผิวใหม่เนี่ยมันมีความแข็งแรงสมบูรณ์กว่าเดิมใช่ไหมคะ
ม อา
แต่ว่าเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถเกิดผลที่ดีขึ้นได้ ถ้าเซลล์ผิวคุณภาพไม่ดี หรือสุขภาพเซลล์ผิวไม่ดี
อืม
งั้นเขาก็จะมีการเติมเอาเซลล์เข้าไปซ่อมเซลล์ อย่างเช่นการใช้พวก growth factor นะคะ ทำให้มีการสร้างเซลล์ผิวใหม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
นะคะ มีการใช้พวกสเต็มเซลล์เอามาใช้ในการซ่อมเซลล์ผิวนะคะ
อืม
หรือว่าอย่างสาร hyaluronic acid ที่เราเคยใช้ในการฉีดเพื่อเพิ่มปริมาตรให้กับหน้า
ค่ะ
ก็มีการพัฒนาขึ้นมา เอามาใช้เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว
อ
อย่างคุณแนนเคยเห็นใช่ไหมมันจะมีแบบ
ื ม
hyaluronic acid ที่แบบทา
ค่ะ อ๋อ
มันไม่เหมือนกับแบบฉีด
ค่ะ
ทาเนี่ยมันก็จะได้แต่ผิวๆข้างบน แต่อันนี้คือฉีดเข้าไปเลย
ค่ะ อืม
มันก็จะทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น อย่างริ้วรอยเล็กๆใต้ตาที่เป็นรอยยับๆไอ้ตัวนี้สามารถจะฉีดได้ตื้นมากๆ
ค่ะ อืม
ในการที่จะทำให้ผิวมันมีความชุ่มชื้นเรียบเนียนขึ้นอืมดังนั้นแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีการนำเซลล์มาใช้อีกอยู่ในรูปของการใช้สารจากธรรมชาติที่เราเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
homeopathy
อา
อันนี้ก็เป็นการสกัดเอาพวกสารจากธรรมชาติทั้งหลายแหล่มาอยู่รวมกันเป็นค็อกเทล
ค่ะ
ซึ่งจะมีทั้งการให้สารต้านอนุมูลอิสระเข้าไป
อืม
มีการให้สารอาหารเข้าไป มีการใช้สมุนไพรที่กำจัดพวกสารพิษออกจากเซลล์
อื
ทำให้เซลล์มันทำงานขึ้นกว่าเดิม
ม ค่ะ
เวลาฉีดก็เอามาฉีดที่จุดฝังเข็มคู่กับการฉีดพรมทั่วไปใบหน้าเลย
อืม
มันก็จะเป็นตัวที่ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวของเราให้มันแข็งแรงกว่าเดิม
ค่ะ
สวยงามจากข้างใน ออกมา เปล่งปลั่งออร่าออกมาจากข้างใน
โอ้โห ดูแลลึกถึงระดับเซลล์งามจากภายในสู่ภายนอก
ใช่ <laughs> ใช่
นี่คือเทรนด์สำหรับ สองศูนย์หนึ่งสาม เลย คนจะมาใส่ใจเรื่องนี้มากขึ้น
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นแล้วคุณหมอมองว่าในครึ่งปีหลังเทรนด์สวย สองศูนย์หนึ่งสาม ก็จะต้องเป็นการดูแลจากข้างในสู่ภายนอกแบบนี้
ถูกค่ะ
อืม ซึ่งนอกเหนือจากการให้คุณหมอช่วยดูแลเราก็สามารถที่จะดูแลตัวเราเองได้ส่วนหนึ่งด้วย
ใช่ ก็เหมือนเดิมตามสูตรของเรา
อืม ค่ะ
ทานอาหารดีๆ ออกกำลังกายนะ แล้วก็อย่าลืมนอนหลับพักผ่อนให้ดี แล้วก็ทำจิตใจให้สดชื่นเบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสทุกวัน
ค่ะ คือหลายๆคนฟังหลายๆคนรู้แต่แบบอาจจะไม่ได้ทำตาม ก็เลยไม่ได้สวยสมบูรณ์แบบจากภายในสู่ภายนอกนะคะ แหมวันนี้เราคุยกันเรื่องของเทรนด์สวย สองศูนย์หนึ่งสาม นั้นเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนที่ปัจจุบันก็อาจจะทำอยู่บ้าง ก็คงจะได้รู้ว่าเออเรามาถูกทางแล้ว
มาถูกทางแล้วทำต่อไป
หรือใคร ใครที่ตัดสินใจกำลังจะทำนี่สิคะคุณหมอ
ทำต่อไป
คุณหมอมีคำแนะนำหรือว่าคำเตือนสำหรับคนที่ตัดสินใจจะทำสวยไว้ยังไงบ้างคะ
ก็เอ่อต้องเลือกสถานที่เลือกแพทย์ให้ดี
ค่ะ
เพราะว่าการทำสวยทุกอย่างเนี่ย คือหมอว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีสองด้านเหมือนกันหมด มันมีข้อดีแล้วมันก็อาจจะมีผลข้างเคียง ศึกษาให้ดีนะคะว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันเหมาะสมกับตัวเราหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เลือกแพทย์เลือกสถานที่ที่ทำนะคะ เลือกแพทย์ที่เราไว้ใจ เลือกสถานที่ที่ทำที่ปลอดภัย
ค่ะ
นะ ก็จะสามารถทำให้เราสวยแล้วก็ปลอดภัยได้ไม่มีผลข้างเคียง
อืม อืม ง่ายๆแบบนี้นี่เองนะคะ ไม่มีใครแก่เกินแกงคำนี้เนี่ยไม่มีในรายการเราไม่ได้
ไม่มีค่ะ
แก่แค่ไหนแก้ได้แต่ต้องมาดูแลกันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่ะ
ใช่
คุณหมออัจจิมาจะมีเรื่องสนุกๆในการดูแลสุขภาพและความงามมาคุยกับพวกเราต่อ กลับมาติดตามกันได้ที่รายการนี้เหมือนเดิมทุกวันจันทร์สองทุ่มครึ่งนะคะ วันนี้ก่อนจากการต้องขอบคุณด้วยสำหรับ North Park Place Condo นะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำ วันนี้คุณหมอและแนนลาไปก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ